สวัสดีครับ
สวัสดี ครับผม มาพบกับช่อง
ปือโปรด
ปลื้มโปรด
โร
โล
โลดเล่น
เล่
เลน
นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในด่าน
ฟรีไฟ
ฟรีคล้ายๆ Free Fire เนาะ
ฟรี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 
ใช่
นี่เราต้องกระโดดลงมาจากข้างบนนี้
ไฟ
เพื่อที่จะ
ป้าวิกุด
ไปช่วงชิง
ป้าอยู่ไหนอย่า
อันนี้คือ
อยู่
เพิ่งกระโดด
ล่มนะ
นี่
อย่าเพิ่งกระโดดไปแล้วนะ
กำลังหาวิธีกระโดดอยู่ ล่อนเครื่องล่อนเครื่องล่อน
นั่นคือล่ม
ปิ้ว ลงไปลงตรงไหนดีเนาะ
บ้านเขียว ว่าป๊า
ไปบ้านเขียวนะโอเคไปนัดเจอที่บ้านเขียวบ้านเขียวอยู่ไหนว่าแต่
ไม่เจอ นี่
นั่นอยู่บนหลังคาก่อนแล้วกันนี่ไงบ้านเขียวเจอแล้ว
เอ้า เอาไปยิงทำไมอ่ะ
ถ้าไป
มันปืนมันลั่นอะ
จะไปยิงเขา
ปืนมันลั่นเจ้าเสื้อแดงเจ้าเสื้อแดงเจ้าคือใคร
โอ้ลั่นเกิน
ฉัน
ยิงเลย
เจ้าคือ
เป็นฮีทบาร์ฉัน
ยิงเลยยิงเลย
ไอ้บาส
เป็นเบนเทน ฉันแปลงร่างเป็นตัว
เบนเท
ทำไมหัว
ไฟ
นมานี่นี่
ยิงอย่างนั้น
อะ
ไงนี่แน่
ตาม
ยืนเฉย
ทำไมยิงทีเดียวตาย
เชื่อ ทำฉันทำไม
ยืนเฉยอะเขายืนเฉย
ฉันทำไมเนี่ย ป๊าไปรับก่อนเอ้า
เราต้องเอ้า
เอ้ย
หล่นเลย
ปืนลั่นเอ้า เอาหัวฉันแล้ว
เอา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 
ติด
อย่าไปยิง
ไหน
เขากำลังเดินมาป๊าป๊า
ไหนอยู่ไหนกัน
ก็จะยิง
เดิน
โปรดกับป้าปื้มอยู่ไหน
เฮ้ยเขาเดินมาแล้วป๊าป๊าเขาเดินมา
เสื้อแดงมาแล้วเหรอจำสงสัยจะมาล้างแค้นนี่ใครนี่ใคร โปรดหรือเปล่าหรือป้าปื้ม
ไม่ใช่
ไม่ทำไม่ใช่ยิงนะเอ้าเจ้าเสื้อแดง
เอ้ยนี่ เอา
เสื้อแดงวิ่งผ่านมาอยู่ไหน อย่านี้อย่านี้อย่านี้ อยู่ในนั้นใช่ไหมเดี๋ยวต้องตามไปดูเอ้า
มีคนสร้างเขา
อยู่ในนี้ไหมไม่ใช่
กดเหรอ นี่เขาสร้างเขากด
อยู่ไหน นี่ไงเจ้า
ยิงเลยยิงเลย
เอ้า
เอ้า
เอาสร้างเอายิงเลยยิงเลย
มันหายไปได้ไง
เขาบัง
ยิงเลย
มันสร้างอ่ะเมื่อ
ป๊าป๊า
ป๊า
กี้สร้าง
อย่ายิงกับเบอร์
ลองยิงกับปืนป๊ายิงกับ
ไม่ได้เราต้องช่วยกัน เรามากันสามคนเราต้องช่วยกันปกป้อง
ป๊าป๊
ปื้ม
ช่วยกัน
า
รอก่อนนะ
รอก่อนโปรดอยู่ไหนตามมาบ้านเขียว
แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้ว
เดอะ
มาเลย
ป๊าต้องมา วางแผนแกล้งพี่โปรดกับป้า
เล็งก่อน นั่นไงมีคนอยู่หลังรถ
ป๊าป๊าเรามาวางแผนแกล้งพี่โปรดไหม
แกล้งอะไรกัน
ยิงพี่โปรด
เอ้ยหล่นแล้ว
นั่นนะเราต้องช่วยกันช่วยกัน
แล้วก่อน
ยิงไปทางนั้นเสื้อเขียว
เอื้อตาย มาหล่นมาใหม่แล้ว
เจ้าเสื้อเขียว
ยิงได้เวลา
มาเอา
สวัสดีสวัสดี
ยิง
ตกใจนึกว่า
เดี๋ยวเวลา
เกือบปืนเกือบลั่น
เอ้ยอย่ายิงอย่าตายเลยปะ
ปัง
ป่าปื้มอย่าไปยิงเพื่อนพี่
ปื้มยิง
อย่าไปยิง
ปืนลั่นปืนลั่น
โอ
เราต้องร่วมกันสิ
เฮ้ยพูดผิดอะไร
้ เดี๋ยวยิงคืนแน
ไหนเอาหายเลย
ของอะไรอ่ะ
่
หายเลยพวกนี้หายไปหมดแล้ว
พูดผิด พูดผิดเมื่อกี้ว่าพูดผิด
แล้วก่อนแล้วก่อน
หายไปหมดเลย
แล้วก่อนหล่นมาแล้วมา
เหยื่อหายหมดเลย ไปไหนแล้ว
แล้วเนี่ย
วิ่งหนีไปที่อื่นแล้ว
เดินมาแล้ว
ไม่ได้ยิงกับปลานะถ้าปลาทำ
เดินมา
นี่ตรงนี้มีใคร
อีกอ่ะ
เพชรเห็นแล้วเพชรเห็นป๊าป๊าแล้ว
อยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ตรงร้านอาหารนี้ไม่มีใครอยู่เลย ฝั่งนี้
ถ้าปลาเดินเร็วอ่ะไม่ได้ยิงกับปลา
นั่น ดำๆเอ้า พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
ปลาอย่าไปไหนดีเดี๋ยวไปยิงกับปลานะ
อย่ายิงด้วยกันอย่ายิงด้วยกัน
ยิงทำไมอ่ะ
ก็ปลาเดินเร็วอ่ะ
อยู่แถวนี้ไงก็บ้านเขียวนี่แหละเราจะอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้บอกปื้มเดินช้า
ให้เปิดมาอีกกับไปยิงเปิดปลายิงพี่ปลาเลย
โอเค เพชรนี่เพชรไม่ยิงกับป๊าหรอก
มานี่
จากการคนรักกันมาลุย
ยิงเลยเจ้านี่
รวมพลัง
รวมพลัง <laughs> เอาโดน รวมพลังอ่ะโอ้ยโดน
ผิวผิวผิว
โอ้ย
เดี๋ยว
3 รุม 1ไม่ได้เลยอ่ะทำไมมันเก่งเหรอตัวเนี้ย
เขาปัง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 อะ
จำได้ไหม จำตัวเมื่อกี้ได้ไหมมันคือตัวอะไร
เบคอน
เพื่อนยัง
เบคอน
เบคอนกินกิน
ไม่ตายเอ้า
เราต้องก
กินอะ
ตายแล้ว
ลับไปที่เดิมนะไปกลับไปที่เดิม
บ้านเขียว
ไปจัดการไอ้เบคอนเจ้านั้น
ไปเจอกันที่บ้านเขียวอีกที
โอ้
นึกว่าหมวกดำ
มันแม่นจังอะ
มิน
จอดเลยทีเดียวจอดเลย
มินเหรอมินมินตัวเล็กๆนะมิน
แม่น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 
<laughs> มิน
นี่อยู่ที่เดิมอ๋อไม่ใช่พวกเดียวกัน
หน้าใหญ่
เกือบไปแล้ว
นี่คือตัวหน้าใหญ่
เป็นปืนลั่นใส่
อย่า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 ป๊าป๊าอย่าเลย
ไม่อย่าทำ
ไม่จะยิงป๊าป๊า <laughs>
อย่ายิงกันนี่ลุมกันลุมกันเสื้อเขียว
ฉันจะยิงนายฉันจะยิงนาย
เสื้อเขียว เจ้าเสื้อ
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
เจ้าเสื้อใช่ดูเก่งนะ
ฉันเก่งนี่แหละ
เนี่ยโอ้โห
เออเก่งอ่ะ
ฉันหลบเก่ง
เพราะว่ามันกระโดด
ฉันอยู่ในน
เอาไปไหนละ
ไม่โดนเลย
้ำ
ไปไหนละ
ช่วยด้วยพี่บัวข้าว
ไปไหนละ
อะไรไหนหน้ายิง
เจ็บตูดเจ็บตูด
นี่อ๋อมันแอบอยู่ตรงนี้ยิงยิงเอา
เจ็บตูดเจ็บตูด
ไปไหนละ
เอาไปให้ปืนอื่นดีปืนนี้มันยิงหลายๆครั้ง
ช่วยด้วย
นะเปลี่ยนเปลี่ยน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออปืนนี้ยิงครั้งเดียว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ตาย
เอา
ช่วยด้วย
ครั้งเดียวแต่มันต้องเล็งมันต้อง
ช่วยด้วย มีคนไล่ยิงตูดฉันช่วยด้วย
แม่นไง เอากระโดดขึ้นบนหลังคา
ขอบบ๊ายบาย
ไปไหนหมดแล้ว
บ๊ายบาย
เรามาช่วยกันสิจัดการเสื้อเขียวเนี่ยเสื้อเขียวเนี่ย
ป๊าป๊าอยู่ไหน
มันพลิ้วมากเลย
ป๊าป๊าอยู่ไหน
มันพลิ้ว
ป๊าป๊าอยู่ในสระ
ที่เดิมก็บอกว่าที่เดิมนี่ไงบ้านเขียว
ที่เดียวแต่ไม่เห็นจำไม่ได้
ตาย
ตามมาตามมา
แล้วอะ จำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนอะ ป๊าป๊าเข้าไปในน้ำดิ
อยู่ไหนละ
แอบต้นไม้
ไหนละ ไปไหนละ
ป๊าขึ้นตรงนี้ ตรงนี้แหละ
ไหนละ
อ้าวป๊าไม่เห็นป๊าป๊าจำบ้านไม่ได้อะ
เอาหลงทางเอาปื้มหลงทาง
ไหนอะ
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ก็ เปี้ยงเลยนะเปี้ยงใส่เลยนะ
เอ้า คนเดิมดิคนเดิม
เปี้ยงเลยนะ นี่เราเบคอนเจ้าเบคอนเจ้าเบคอนอยู่
คนเดิม
ทำไมยิงไม่โดนเอ้ย
นิ่งๆนี่แน่จัดการคืนได้แล้วเจ้าเบคอนเสร็จฉันแน่ๆใครอีกใครอีกนี่เสื้อเขียวเ
เบคอนมันมีเอ้ยยิงเลย
ใครเป็นหัวหน้า
จ้าเสื้อเขียว
ยิงเลยยิงเลย
เรา
เปี้ยงเขาให้เปี้
ยิงยิงยิง
ใครเป็นหัวหน้าเรา
ยงเขาให้เปี้ยงเขาให้
ใครเป็นหัวหน้าเราวะ
ยิงตรงนั้น
เปี้ยงเอ้า
ป้าเหรอ
กดยิงตรงนั้น
เอ้า ไม่ปืนไม่ออกเปี้ยง
กดยิงตรงนั้น
โอ้ย
ใครเป็นหัวหน้าเรา
ตรงข้างล่างอ่ะ ขวาสุดอ่ะ
อุ๊บ
ป๊าป๊า
ขวาล่าง
อยู่ไหน
เปี้ยง เปี้ยงเขาให้
ป๊าป๊าอยู่ไหน
วิ่งหนี โอ้ยอยู่นิ่งๆสิครับจะได้ยิงโดน
โอเคป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> ไม่อยู่นิ่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้
เอาพวกเดียวกันตกใจ
ย
มาแอบในน้ำดีกว่า
นึกว่าป๊าป๊า
เอ้า
นึกว่าไข่
ปลาปื้มปลาปื้มเดียงได้ปลาปื้มกระโดดมาไหมนี่ไงตัวเนี้ยมันเก่งมากเลย
<laughs> ยิงดิยิงดิยิงเลย
เจ้าเสื้อเขียวเนี่ย
ป๊าป๊าใครเป็นหัวหน้าในเกมเนี้ย
ยิงเล ย
ใครดีอ่ะให้ใครดี ให้พี่ปูดไหม
พี่ป๊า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 
หรือให้ป้าปื้ม ป้าป้าเหรอเอายิงไม่เก่งนะ
ไม่ได้ป๊าป๊า
ป๊าป๊ายิงเก่ง
ไม่เก่งนะ
ไม่
ไหน
ยิงไกลได้อะ ดูดิ
เราต้องส่องมันเจ้าเสื้อเขียวโอ้โหนี่มันพิ้วมากเลยเปี้ยงเปี้ยงโดนไหมโดน
ดูดิ เนี่ย โดนอ่ะปะให้ป๊าป๊าเป็นหัวหน้าเลยป๊ายิงได้
นี่ใครนะพวกเดียวกันไหมเนี่ย
ป๊าป๊ายิงแม่น
เอาพี่พูดเหรอ
ไม่ใช่พี่โปรด
เอาไม่ใช่อ่ะใช่นั่นไง
ป๊าป๊ายิง
<laughs>
เดี๋ยวก็เปี้ยง
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นนะป๊าป๊าเอากระโดด
กระโดดเล่นกระโดดเล่นน้ำกระโดดเล่นน้ำ ผิวไหม
กระโดดแล้วหมุน
ผิวไหม
ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
อย่ายิงฉัน
บุ้ยไม่เห็นป๊าป๊าเลยอ่ะ
อย่ายิงพวกเดียวกัน
ยิงเลยแบบ
เพชรไม่ได้ยิงป๊าป๊าเพชรยิงคนอื่น
พี่บอยยิง เรายิงต้นไม้ได้
ไปแอบในน้ำไปแอบในน้ำ
แบบพี่บอดยิงป๊าป๊าเลยพี่บอด
มา ลงมาอยู่ในน้ำ
โอเคโอเคเอา
หลุดแล้วปะปุ้มหลุดเข้ามาใหม่
โอเค
ใช่
โอเค ไม่เป็นไร
ว่าหายไปไหน
นี่ เจ้าเสื้อฟ้า เจ้าเสื้อฟ้า
ให้ป๊าป๊าเป็นหัวหน้านะ
เปี้ยง
ป๊าป๊ายิงได้
ไม่เข้าเลย
โอเค
ไม่เปี้ยงเลย
ว่าป๊าป๊าอยู่ไหนตอนนี้
ไปอย่าออกไปนะ
เปี้ยงไม่โดนเลย มีคนขับรถหนีมีคนขับรถหนี
โอ้เดี๋ยวป๊าป๊าตายแน่เลยตรงเนี้ย
มีคนขับรถหนี
เราก็เคยยิงรถด้วย
คนน่าจะดูง่ายว่าป๊าป๊าจะตาย
ง่ายง่ายสิถ้าเราอยู่ตรงไหนนานๆเขาจะเห็นเรา เราต้อง
เอาก้มดิก้มก้ม
มูฟ
อุ้ย
เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆโดนเลย
เอาป๊าป๊าเดียว
อ้าว
พูดไม่ทันขาดคำ
แล้วพี่บอลยังไม่ตายเลยนะพี่ยังไม่ตาย
ไปกลับไปเดี๋ยวตามไป
พี่ยังไม่ตาย แต่อยู่ในน้ำเอ้ยเบคอน
สวัสดี
นี่ไงป้าปื้ม
เฮ้ยเบคอนอยู่
ป๊าป๊า
ไป
ข้างหน้า
กระโดดไปดิ
ยิง
ไปก่อนไปก่อน
ป๊าป๊าไป
เฮ้ย
ไปก่อน
กระโดด
ไป
เดี๋ยวตามไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปก่อน
แม่
เอาติดประตูเหรอ
กลัวความสูงเอ้าพูด
ก <laughs> ลัวความสูง
ผิดกลัวความเตี้ย
ปิ้ว
พูดผิดกลัวความเตี้ย
<laughs> กลัวความเตี้ย
อีกแล้วเหรอ
ตั้งแต่ด่านอื่นแล้ว
ตั้งแต่ด่านออบบี้นะ
เอาบีเอล
นั่นเป็นแล้ว
นั่นไงหัวดำๆนั่นไงวิ่งดำน้ำได้นานยัง
ไม่ยังแอบอยู่เลยอ่ะ
แอบอยู่ไม่มียิงใครเลยเหรอ
โอ้ยยา
ยิงเลยยิงเลย
ป๊าป๊ายา
นั่นไงตัวขนมปัง
ตายเลย
นัดเดียวจอดนัดเดียวจอด
นั่นไม่ใช่ตัวขนมปังนั่นคือตัวภาพ
เปี้ยงเขาให้
นั่นคือตัวภาพ
พี่ก็ตายเลยอ่ะ
เอาไปยิงในใต้น้ำแบบไม่ได้
เอ้ยเจ้าเสือฟ้ามาลุมมาลุมไปช่วยกันช่วยกัน
ทำไม
เอาไปจะยิงตูด
เอากระโดดหนี
เอาไปจะยิงตูดออกไปในใต้น้ำ
กระดงหยองหยองกระโดดหนี
ป้าป้า
ถ้าป๊าป๊าอยู่ในใต้น้ำแบบปุ้นจะก้มไปยิงตูดเลยป๊า
ป้า มันอยู่ไหน
ไหนเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
มันกระโดดสูงขนาดนี้
แอบไปไหนแล้ว
กระโดดสูงหน่อยเฮ้ยใครยิงต้นไม้
เจ้าเสื้อฟ้า
ป้าหันมาดูข้างหลัง
ไม่อยู่
มีคนอยู่ข้างหลัง
นี่เหรอ
เออใช่
นั่นใครเสื้อดำพวกเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่ พี่ตอนนั้นพี่ตามหลังป๊าอยู่
เล็งดูดิ อ๋อไม่ใช่
ตอนไหนตอนนั้นนะพี่ปวดตอนนั้น <laughs> ปัง
นู่น กระโดดอยู่หลังรถเบี้ยงเขาให้
แรงนะปืนเนี้ย
เอ้ย
ไม่โดนไม่โดน
โดนไหม ยัง
ปัง
ยิงยางล้อรถไหม
ขับอยู่เลย ยังขับอยู่เลย
ยิงยางล้อรถได้ไหมให้พลิกคว่ำมาเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องวิ่งเข้าใกล้ๆวิ่งเข้าใกล้ๆ
ตายยังพี่ปวด ไปอยู่ใกล้ๆป๊าป๊าเฮ้ย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเอ้า
โดนรถเอาโดนรถ
จอดรถ จอดรถรอใครวะ
ยิงหน้ายิงหน้ายิงหน้า
เปี้ยงเขาให้โอ
เอ ออุ้ยตายขารถเลย
้ แม่นไหมขโมยรถเลย
เอาเอาเอา
ปล้นรถไปแล้วปั๊บเขาให้
ฮะลูก
เอ้ากระโดดผิด
พวงอะไรเป็นหน้ายิ้ม
นี่ ใครจะไปกับฉันบ้างฉันได้รถแล้วมา
ปะปื้อปะปื้อปะปื้อมาปะ
ขึ้นรถขึ้นรถ
เอ้าเพื่อนไม่เห็นป๊าป๊าเลย
เอา
เอ้ยป๊าป๊าอย่าขับไป
ขึ้นรถมา
ไปเลยอะป๊าไปเลยหนีอะปื้ม
นั่งรถดีๆนั่งอะไรลอยอย่างนั้นน่ะ
พลังจิตพลังจิต
พลังจิต
เอาอยู่ไหนแล้วอ่ะ
พลังจิต
เอ้าล่วงมาแล้วมั้ง เอ้าไปไหนละมาปื้ม
อีเวททศ
ขับรถ
อีเวททศนี่อะปื้อ
นี่ ไอ้เจ้าเสื้อเขียวชนเจ้าเสื้อเขียว
อะปื้อแบบปื้อ
เอา
ว้าว
เด้งดึง
แล้วรถลอยไม่ได้เหรอ เด้งดึงด้วยเด้งดึงด้วยปิ้ว
วิว
เดี๋ยว
เด้ง
เด้ง
ปุ้ไป
ดึงอุ้ย
ดึง
ด้วย
สนุกอะมา
เดี๋ยวปุ้ไป
เด้งดึง
เล่น
ด้วย
เด้งดึงเด้งดึง
เห็นทั่วเมืองเลยนะ
เดี๋ยวปุ้ไป
เด้ง
อยู
ด้วย
ดึง
่นี้เห็นหมดเลยนะเห็น
ก็จะแอบยิงว่ะป้
แมปเต็มเลย
เอาเพื่อนเรากระโดด
า
มากระโดดกัน
แล้วเรามาเล่นกันทำไมเขาให้สู้กันนี่นา
<laughs> ใช่มันคือเกมต่อสู้ไม่ใช่เกมมาเด้งดึง
เด้งดึง
เอาอะไร
ผิดแล้วผิดแล้ว
เขาให้สู้กันดิ
เด้งดึง
ผิดแล้วแต่มันก็สนุกดีนะ
เรื่องหนึ่ง
เราก็เห็น
เด้ง
นั่นต่อยว่ะ
บ้านเมือง
ดึง
หมดเลย
เอ้ย
ไปแล้วไปสู้กัน
เด้ง
เขา
ต่อ
ดึง
ให้สู้กันดิไม่ใช่แค่ว่าเล่นดึง
เด้งดึง
มาสู้กันต่อ
มาสู้กันต่อ
เด้งดึงว้ายไปทำงานเร็ว
เราต้องเปลี่ยนที่แล้ว
ไปทำงานหาเงินเร็วไป
ไหนไหนไหน
เราต้องเปลี่ยนที่แล้ว
เร็ว ไป
อยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วเขาจำเราได้
เอาไม่ได้ยิงแบบป้า
เอ้ยเอายิงกันทำไม เสื้อสีเด่นชัดขนาดนี้ผ้าขาวม้า จำกันไม่ได้เหรอ อย่ายิงกันสิ
เอา
อ้าวผมก็ดู
ไปลองเอาคืน
นั่นไงเห็นไหม เวรกรรมมีจริง ตอบเวรกรรมมีจริงเตี้ยงตามเลย
ยิง ยิงกับป้าก็เลย โดนซะเลย ใครป๊าป๊ายิงดิ
ยิงคนนู้นดิ
เนี่ย
เสื้อเขียวปะ
ปื้มยิงกับป๋าเลย
เสื้อเขียว เสื้อเขียวมันเก่งนะ
ใช่ แม่นด้วย
เล่นด้วยนัดเดียวจอดเฮ้ยใครอย่ายิงด้วยกันสิปะ
ครั้งเนี้ย
ไม่ไม่ใช่ปะปื้มปะปื้มไม่ได้ยิงแค่เห็นอะ
โป เอาละ แล้วใครอะ ไปตรงบ้านนี้ดีกว่าที่รถมัน
เฮ้ยมันเดี๋ยวไปเติม
อยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยพลิกคว่ำเนี่ย
ไม่เห็นอะ
ตรงเนี้ย
มาแอบตรงนี้ดีกว่า
พี่ข้ามอ่ะพี่คว่ำ
ไม่เห็น
มาตามมา
ต้องเห็นดีพี่โปรดอ่ะ
ตามมาตามมา
แต่เพื่อนไม่เห็นไง
พี่โปรดตาชัดพี่โปรดตาชัด
ตามมา
นั่นป้าแอบ
ดูดิ
ว่าไปไหน
อะไรตรงนี้
พวกนี้อยู่กันไหนกันหมด
ทางออกอ่ะทางออกเอ็กซิกอ่ะ
ส่องดูก่อน
ไม่เห็น
ป้าไม่เห็นอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะป้าเก็บมาดิ
ปุ๊บ ไม่มีใครอยู่เลยตรงนี้
ป้าเก็บสีแดงอ่ะ
โอเค
เขาอยู่ไหนกัน
อะไรอ่ะเก็บเอา
อุ้ยตาย
ทางนี้ล่ะ เอา
อู้ตายเลยอ่ะ
ส่องทางนี้ดูดิ
เอาปื้นโดนเดี้ยงว่าปื้นขอไปใหม่นะ
เอา
โอ้นึกว่าหน้าคน
ไม่อยู่ <laughs> ใช่ตกใจนึกว่าหัวคนลอย
เอาปืนด้วยเอาไปดูเอาปืนด้วยดูว่าหน้าคน แล้วป๊าไปไหนอ่ะปืนกำลังหา
อยู่ที่เดิมมาเลยตามมานั่นมีคนขับรถอยู่
อ๋อ มาแล้ว อ้าว
มีคนขับรถอยู่
เดินมาแล้วเสื้อพิซซ่า
ขับรถไปมา
จัดการ
อ่ะปื้เคยเป็นคน
จัดการ
ขับรถสนุกมาก
เสื้อ
เอ้าพวกเดียวกัน
ขับรถสนุกมาก
นึกว่าคู่ต่อสู้ซะอีก
เสื้อข้างในใช่ไหมเสื้อข้างในแบบปื้ม
พี่พุทธไปแอบขับรถอยู่นั่นไปหัดขับรถอยู่นั่น
ขับรถไปมา
เสื้อข้างในอ่ะปื้มเป็นพิซซ่า
โอเคขับรถไม่ได้
ขับรถมาทางนี้
ลงมาดีกว่า ไหนไหนไหน
อยู่ทางนี้
นั่นไม่ใช่พี่โปรดป๊าป๊า
โอ้โอ้ ไม่เห็นอ่ะป๊า
เอ้าไหน อยู่ไหนอะ
ใช่พี่โปรดเจิด
ป๊าป๊า
อันนี้ไม่ใช่นี่เบคอน
อ๋อตอนนั้นพี่ลงจากรถ
เสื้อพี่โปรดเสื้อ
เอ้าช่วยกันหน่อยช่วยจัดการหน่อยเจ้าตัว
เฮ้ย
ป๊าป๊า
นี้แหละเจ้าตัวร้ายกาจ
ป๊าป๊าเสื้อปุ้ยเป็นพิซซ่า
เสื้อเป็นพิซซ่า
เข้ามาแล้ว
เสื้อปุ้ยเป็นพิซซ่าเออ
ป๊าปื้มพิซซ่ากินอ่ะปื้มเร็ว
เสื้อปุ้ยเป็นพิซซ่าปุ้ยเป็นคน
หน้าปื้มสามเหลี่ยม
ขายพิซซ่า ไม่
เมื่อก่อนอาชีพเก่าขายพิซซ่าเหรอ
ใช่
นั่นเสื้อเขียวมาแล้ว ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อย่ายิงพี่โปรดอย่ายิง
มันไล่ยิงมันไล่ยิง
ไม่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 
มันไล่
ไปละไปเอาไปจะไล่พี่โปรด
เอ้า เฮ้ยมัน มาด้วยกันกับคันนี้หรือเปล่า
เอาไปจะไล่พี่โปรด
เอายิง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 
มันเป็นเพื่อนกันนั่นนะมันขึ้นรถแล้วนะจัดการ
เอายิงยิงยิง
อ่ะ
จัดการ
ยิงกับปื้มช็อก
ตำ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 
อ้าวป้าป้าพี่โปรดยิงแบบ
KO
เอาเสื้อเขียวกับเบคอนคือมันมาด้วยกันนั่นนะมันขึ้นรถด้วยกันนะ
ปื้มอ่ะ ป้าป้าพี่โปรดยิงแบบปื้ม
เปียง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  ปัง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 
ป้าป้า
KO เลยเห็นไหม
เอา อย่ายิงด้วยกันสิพี่โปรด
ก็บอกไม่เคยยิงพี่โปรดอ่ะ
จัดการคนอื่นนี่ไง ตั้ง3คนนี่ไงมาให้เราจัดการตัวนี้ทำไมมันบั๊กหรือไงเนี่ยเอายิงง่าย
เดี๋ยวไปยิงพี่โปรดได้ไหม
เอ้า
ได้ ตัวนี้
สงสัยมันติด
ป้าป้ายิงพี่โปรดหน่อย
เบคอน เบคอนอยู่บนรถ
ป้าป้ายิงพี่โปรดหน่อย
ไม่พี่จะยิงกับป่า
ป้าป้า
นั่นเสื้อเขียว
ยิง
พี่จะแอบยิงกับป่า
ขโมยรถไปแล้ว
ขโมยรถเหรอป้าเหรอ
ไม่ใช่ขโมยรถคนอื่น
เอ้าอะไร
เอากระโดดหนี
ขโมยรถเหรอป้าป้าสร้างเร็วเอาไม่ใช่นะ
จะสร้างที่กั้นกำบัง จัดการเดี๋ยวจัดการให้ไกลๆ
เอาปื้ม
เอา
อย่าทำแบบปื้มอย่าทำแบบปื้มขอร้อง
ไม่ทำหรอก
ทำเลยทำ
อย่าทำ
ทำอีก
เลยทำเลย
อย่าทำ
คนนึง
ทำเลยทำเลย
อย่ายิงมัน
แอบดิอย่ามาขวางทาง
เอาปื้มกำลังก็ปื้มกระโดดดึงดึงอยู่กระโดดดึงดึงอะ
ก็ยิง ผิดหรอก
เอาผู้ชาย
เข้าไปใกล้ๆสิ
กระโดดดึงดึงป้าป้ามาเลย
เข้าไปใกล้ๆดิ ไปไหนละ เอามันไปไหนละ
ป้าป้าอย่ามาใกล้ๆอะปื้ม
ป้าอย่ายิงกับปื้มนะ
เลี่ยงแล้วเหรอ
ป้าป้าอย่า
ขึ้นรถดีกว่า
เฮ้ย
ป้าอย่ามาใกล้ๆแบบปื้ม
เอ้ยตัวในการมันที่จำนี่
เอา
ใช่ป้าป้าอย่ายิงแบบปื้มถ้าป้ายิงแบบปื้มป้าจะ
ขับรถดีกว่าไป
มายิงมา
ยิงแบบป้า
เดี๋ยวเราขับรถไปชมวิวก่อน
ยิงนี้
มาเลย
ไปด้วย
เฮ้ยรอด้วย
วิว
รอด้ว
นั่งไม่ได้เหรอ
ย
เอ้า
ต้องยืนเอาตกดิถ้ายืนก็ต้องตก
กระเด็น
ไม่ยอมนั่งอ่ะหรือว่ามันนั่งไม่ได้
มันนั่งไม่ได้มันนั่งได้แค่คนเดียวตัวนี้
ไม่นั่งไม่ได้ อ๋อเอาโอเคเดี๋ยว
คราวหน้าปุ้ย เดินข้างหลังก็ปุ้ยก็จะยิงแบบป้า
เอาเหี้ย
คราวหน้านะ
มาด้วยกันจะมาจัดการกันเอง
คราวหน้าไปยิงมัน หวัดดีหวัดดีฉันเป็นกระตุ๊ดกระตุ๊ดกระตุ๊ด
มาเลย พี่โปรดไปไหนแล้วเนี่ย
อ่ะปื้ม อ่ะปื้มอยากกลายอ่ะปื้มอยากแต่งชุดใหม่เป็นปิกกี้เมา บิกกี้เมา
เฮ้ยป๊าสวัสดีเฮ้ยเพื่อนเห็นมัน
ยิง
ไปเก็บแล้วกัน
มารอประโยชน์หนึ่งตรงนี้3คน
ปืนลั่น
มาคอย
ปืนลั่นไหม
เร่งจัดการคนอื่น
ป้าเพิ่งเคยปืนลั่น
นู่น
เอออย่า
เจ้าคนนั้นขับรถอยู่
ปัง
เป็นหนีแน่เอ้ยหนีทัน
โดนแล้วโดนแล
ไม่ยัง้ไม่โดนยังไม่โดน
ว
เสื้อเขียวมาอีกแล้วเอ้า
โดนแล้ว
พี่โปรดทำแบบป๊า
เรียบร้อย เอ้า อย่ายิงด้วยการอย่าดิ
เออ ถ้าทำแบบ
<laughs>
ป้าอีกก็จะยิงพี่โปรด นะ ถ้าทำแบบป้าอีก
ปิ้ว
ลองยิงดิ
ตรงไหนแล้วล่ะ หาไม่เจอ เนี่ยบ้านอยู่ตรงไหนเมื่อกี้หาไม่เจอเอ้านู่นไง
น่าตรงนั้น
ไปขับรถอยู่
โดนอีกแล้ว
ใจแอบยิงกับป๋าตรงนั้นแหละ
โดนอีกแล้ว
ยิงเอาไม่โดน
รอฉันด้วยรอฉันด้วยฉันวิ่งแข่งอยู่
วิ่งทางวิ่
โอ้ มีรถมา
ทำไมท่าวิ่งกับป๊าเป็น
ง
อยู่ตรงนี้
อย่างนั้นอ่ะ
เท่ไหม
รถแบบป้านี่
เออขึ้นรถ
ไม่
คือรถแบบป้านี่
ขึ้นรถ
รถ
ตึ๊บ
เหมือนซอมบี้
แบบป้า
เอาขึ้นไม่ได้
อ๋อป้าขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นรถแบบป้านะ
อยู่ข้างบนเห็นไหม
เอ้าตายเลย
เห็นคู่ต่อสู้ไหม ก็ไปเป็นจุดเด่นให้เขาจัดการนี่
อย่า
อุ้ยเท่มากเลย
อย่า
<laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ป้าปื้มอยู่ไหนเดี๋ยวเราต้องขอลาคลิป
โอ๊ย
ไว้แต่มุมนี้ดีกว่า
เริ่มมาแล้วก็อุ๊ยอุ๊ย
ตามมานะป้า
ป๊าป๊าเดี๋ยว
อุ๊ย
ปื้ม
พี่โปรดรักษา ให้รักษาให้
ฝากทุกคนกดติดตามดีกว่า
ช่วยด้วยเริ่มมาแล้วก็โดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
อ้าวเหรอ
มาไม่ทันเลย
<laughs>
งั้น
โดนแล้ว
ฝากทุกคนกดติดตามกด
อ่ะ รอดเลยแหละ
แชร์กด ถูกใจด้วยนะครับ
ไปอยู่ไหน
และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ
ป๊าป๊าอยู่ไหนอ่ะ
จะได้ ดูคลิปใหม่ๆที่เราอัปเดตลง นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเล่นด่านอะไร คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
เอานี้มาเลยไหม
ด่านอะไรก็ได้
ด่านอะไร คอมเมนต์มาเลย อยากให้เราเล่นด่าน
ได้อะไร
สนุก
สนุกมาก
สยดสยอง น่ากลัว บอกกันด้วย บ๊ายบาย
บายบายแต่ปื้อหาป๊าป๊าไม่เจอแล้วเนี่ย
ปื้มตาย
อยู่มุมเดิม อยู่มุม
อ่ะ
ปื้มตาย
เดิม
ไม่อะปื้อไม่ได้ตายปื้อหาป๊าป๊าไม่เจอปื้อจะไปได้
อยู่ที่เดิมไง
มา ไม่อยู่ไหน
วิ่งมาเลย
ใช่
งานไม่ได้นะปื้มอะ บาบูยังไม่ได้ เออ ป๊าป๊า
ปื้มไม่เห็นเหรอ
ไป
ไม่เห็น ป๊าป๊ายิงพี่โปรด
ยิงแน่ เอื้อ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 เอ้า ไรอะไม่ตายอะ
ป๊าป๊าไปใส่ธรรมะ
สงสัย แบบปึ๊บจับไม่ได้จริงๆอ่ะ
จริงมันจะไม่ได้
อยู่ตรงนี้ไง อยู่ตรงนี้ไง
ไม่เห็น
นี่ไง กลางช่วงร่มเอ้า
ไม่รู้
ใครแอบมา
ป๊าป๊า
ส่องพี่โปรด
ไม่ป๊าไม่ได้ยิงนะ
ใช่ ป๊าปื้มเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นไง มาทางไหน
ใช่ใช่ ใช่ปื้อแอบยิง
นั่นไง มีคนมาแอบส่องเรา
ปื้อแอบยิงปื้อ
ทางนี้
ใครอะ
เดินหนี ปื้อแอบยิงปื้อก็เดินหนีไปเลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเห็นเลย
คนอื่นหรือเปล่า
ใช่
นั่นไงเสื้อเขียวแอะ